อย่าให้ริ้วรอยมากวนใจ วัยไหนคุณก็หน้าเด็กได้ ตัวเซรั่มคลินเนี่ยคุณจะได้ในเรื่องของ Snap 8 ที่นำเข้ามาและช่วยในเรื่องของริ้วรอย ออกฤทธิ์คล้ายเหมือนตัวโบแล้ว ยังมีส่วนผสมสารสกัดอื่น ๆ ที่ครอบคลุมกับปัญหาที่เราเจอได้บ่อย อย่างลูกค้าท่านนี้ยังได้ครอบคลุมในเรื่องของความชุ่มชื้น เราใส่ไฮยาชนิด 8 โมเลกุล ได้เรื่องของความกระจ่างใสหน้าใสขึ้นของผิว เราใส่เป็นไนอาซินาไมด์ได้ฝ้ากระจางลงด้วยจากไนอาซินาไมด์เช่นเดียวกัน และได้ความกระชับผิวดีขึ้นและริ้วรอยดีขึ้นเมื่อเราใช้ต่อเนื่อง จากส่วนผสมของเปปไทด์โมเลกุลที่ชื่อว่าเปปคอร์ในเมื่อสารสกัดเราจัดแน่นจัดเต็มอยู่ให้ 1 ขวดนี้แล้ว คุณไม่จำเป็นจะต้องซื้อหลายอย่าง ประหยัดเงิน save เงินใช้ง่ายเพียงแค่ทาเป็นตัวแรกสุด หลังจากการล้างหน้าเช้าและเย็นเท่านั้น ตอนเช้า 3-5 หยด ตอนเย็น 3-5 หยดใช้ต่อเนื่อง กลางวันอย่าลืมทากันแดดด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 1,290 บาท ได้ปริมาณอยู่ 20 ซีซี ใช้ได้นาน 1 เดือนถึงเดือนครึ่ง โปรโมชั่นพิเศษใครอยากหน้าเด็กเอาให้เอาใจคนอยากหน้าเด็กโดยเฉพาะ 590 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิด 1 ขวด 590 บาทเท่านั้น คำนวณให้เรียบร้อยครับ ตกวันละ 10 กว่าบาท คุ้มค่ามากๆ ได้หลายปัญหาผิว ได้ส่วนผสมจัดแน่นจัดเต็ม ใครสนใจอยากถามเพิ่มเติม เชิญถามพิมพ์ใต้คลิปได้เลย หรือว่ามั่นใจรีวิวเยอะแน่น ๆ มั่นใจแล้วจัดได้เลยครับที่ตะกร้า TikTok Shop ครับ